วันนี้นะครับ EA ได้ปล่อย SBC Hero กลับมาให้ทำอีกครั้งสักทีนะครับ หลังจากเราเจอทั้ง Icon Player Pick 89 World Cup All Prime Icon ทั้งหลายทั้งแหล่ที่มันเปิดมาทีไรก็เจ๊งทุกทีเกลือทุกทีนะครับ ในที่สุดก็มี SBC อะไรดีๆมา แต่ว่ามันติดอย่างเดียวอ่ะที่มันยังมี Base Hero ผสมเข้ามาด้วยนะ กับ 87 Base All FIFA World Cup Hero Player Pick นะ รอบก่อนหน้านี้มันเหมือนมันเคยมาแล้วนะเพื่อนๆ แต่ว่ามันไม่เคยปล่อยมาเป็น 1 ใน 5 เลยรอบนี้คือมันมี 1 ใน 5 หมายความว่าเรามีโอกาสจะได้ตัวดีๆเยอะขึ้นนะครับ เพราะว่ามีให้เลือก 5 ตัวเลยนะครับเพื่อนๆ การันตีเรตติ้ง 87 ขึ้นไปนะ ก็จะมีทั้ง 2 เวอร์ชันเลยนะครับ ทั้งเวอร์ชัน Base Hero แล้วก็เวอร์ชัน World Cup Hero นะครับ ID 1ทำได้ 1 ครั้งนะครับ เดี๋ยวจะรีมาให้ทำอีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งที่2ในอีก 4 วันข้างหน้านะครับ เพื่อนๆ เท่ากับว่าสัปดาห์นี้เราจะได้เปิดกัน 2 ครั้งนะ เพื่อนๆ ใช้เซสเบนค่อนข้างเยอะเลยนะครับ มี 84 บวก Team of the Week 1 ใบ บวก 85 เรตติ้งขึ้นไป 3 ใบนะครับ แล้วก็ 85 rate squad ธรรมดา 1 อัน แล้วก็ 86 rate squad บวก 87 เรตติ้งขึ้นไป 1 ใบ บวก Team of the Week อีก 1 ด้วยนะครับ SBC นี้ค่าทำอยู่ที่ 280,000 coin นะครับเพื่อนๆ ถ้าพร้อมกันแล้วก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยครับ FIFA Cheap Coin จำหน่าย coin ในเกม FIFA 23 ใช้ระบบ Comfort Trade ปลอดภัย มั่นใจ ได้เต็มไม่มีหักภาษี พร้อมให้คำแนะนำในการเทรดที่ปลอดภัยที่สุด พิเศษ แจ้งกับทางร้านว่ามาจากเพจบิ๊กจิ๋วฟีฟ่าลดเพิ่ม 5%กดเข้าไปที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับ 86 rate squad นะครับผมได้ส่งผู้เล่นออกไปหน้าตาประมาณนี้เลยนะเพื่อนๆ 88 1 ตัวนะครับ 87 1 ตัว 86 อีก 3 85 3 แล้วก็ 84 3 นะครับ มี inform ด้วยนะตัวหนึ่งนะเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับส่งไปเลย squad แรก 85 rate squad นะครับ ผมก็ได้ส่งผู้เล่นออกไปหน้าตาประมาณนี้นะ มี 86 2 ตัว 85 3 แล้วก็ที่เหลือ 84 นะครับเพื่อนๆส่งไปเลยแล้วก็ squad สุดท้ายนะครับ ผมได้ส่งผู้เล่นออกไปหน้าตาประมาณนี้นะ คือพอดีผมมีแบบนี้นะ ก็เลยใส่เกินไปนิดนึง เอาจริงอ่ะใส่ 85 ไป 3 ตัว แล้วก็ 83 82 หมดเลยก็เต็มแล้วนะเพื่อนๆ อันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ ส่งไปเลย มี inform ตัวหนึ่งด้วยนะ อันสุดท้ายนะครับ เรียบร้อย 87 Base of FIFA World Cup Hero Player Pick Complete แล้วครับ โอเค พร้อมกันแล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆอ่ะ เดี๋ยวไปลุยกันเลยนะลูซิโอ ยายาตูเล่ แคปเดเวล่า ลูซิโอ ยายาตูเล่ แคปเดเวล่าได้โปรดลิสไปแล้วนะครับ 5 ตัว ไม่รู้มีตัวอะไรบ้าง จะดู stat ใช่ไหม โอเค ได้เลย นี่ผมกดดู stat แล้วนะ อันนี้ตัวแรกนะเพื่อนๆ ค่า physical 66 นะครับ ไม่น่าแจ่มเลยอะตัวแรก Defense 48 นะครับ Dribbling 91 ใครวะ Passing 87 นะครับเพื่อนๆ อยากดูแบบนี้จัดไป Shooting 83 มีใครรู้ยังครับว่าตัวนี้คือตัวอะไรตัวแรก Pace 91 นี่เร็วเลยนะเนี่ย ใครอะอเดบี้เปเล่ <laughs> ไม่ใช่ที่ผมอยากได้แน่นอนเนี่ยตัวนี้ <laughs> ตัวที่2นี่ครับ Physical 72 ไม่ใช่ยายาตัวเล่ลูซิโอแคปเดเวล่าแน่นอนนะแบบเนี้ยอยากให้แบบเปิดมาแบบ physical เยอะๆอ่ะ oh my god ตัวที่2ไปเลยแล้วกันนะ1 2 3 Come on เอาแบบ physical เยอะๆมาเลยได้ปะอุ๊ยตัวนี้ physical เยอะเพื่อนๆกองหลังแน่นอน85 85นะครับ defense เยอะๆ Come on Come on นี่มันไม่ใช่ตัวรับ ตัวตึงๆมันเป็นตัวรับหมดเลยไม่ใช่ ไม่ใช่ตัวนี้ไม่ใช่แน่นอนนะครับแต่น่าจะเป็นกองหน้าที่แบบค่อนข้างตัวใหญ่แน่ๆเลยนะตัวเนี้ยนะครับค่อนข้างที่แบบมีการหม่งที่ดีมีสตีฟงสเตนที่ดีนะเนี่ย อุ้ย พอลันปะวะ เฮ้ยเพจ94เลยเหรอเฮ้ยโหดนะเนี่ยตัวเนี้ยสโมลาเล็กโอเคอันนี้รอดไหม อันนี้รอดไหมวอชเมลสโมลาเล็ก stat 88 ราคา 445,000 coin นี่ครับก็ถือว่ารอดนะ โอเคโอเค เอ้ยนี่เราดูไป3ตัวเองนี่ยังไม่หมดมีอีกนะงั้นไปตัวต่อไปกันเลยนะครับตัวต่อไป defense เยอะนะ physical 80 defender หรือเปล่าเราต้องการ defender ยายาตูเล่นะเพื่อนนะเพื่อนนะ อีกแล้วอุ้ย เผลอไปโดนปาร์คที่ซองอ่ะตัวเมื่อกี้ปาร์คที่ซองแน่เลย ตัวที่ค่า physical เยอะๆอ่ะเนี่ยเมื่อกี้เราดูตัวนี้โอ้โหเมื่อกี้เผลอไปโดนปาร์คที่ซองแน่เลยนะครับ มิลิโต้นะครับแล้วก็ตัวสุดท้ายน่าจะเป็นปาร์คนะเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะครับดูเห็นแวบๆนะครับน่าจะเป็นปาร์คนะครับตัวนี้นะนี่เห็นไหมดู stat ดีนี่ถ้าเกิดเมื่อกี้ผมเปิดลุ้นไปนี่ physical 82 defense 80 dribbling 87 passing 84 shooting 81 pace 86 นี่ต้องมีวินาทีหนึ่งที่นึกถึงยายาตูเล่บ้างแหละแต่ว่าถ้าเป็นพวกนั้นจริงค่า defense ต้องเยอะกว่านี้เนาะไม่น่าใช่หรอกนะครับก็คือปาร์คจีซองนั่นเองนะครับเพื่อนๆ มาเลยครับสโมยเหล็กยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่ขอให้โชคดีครับเบสอันนี้แหละเพื่อนๆนะครับมาดูกันเลยมา โอ้ย คีเวลนะครับ ก็ถือว่าเท่าทุนนะถ้าคีเวลนะครับได้อยู่กับตัวนี้ขอให้โชคดีนะครับผมอยากจะเห็นยาย่าตูเล่จริงๆนะพูดตรงๆยาย่าตูเล่กับลูซิโอตัว World Cup นะอยากเห็นมากอยากให้มันเด้งขึ้นมามากๆเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วก็จัดเลยจัดเลย Take your time take your time นะ สำคัญนะครับสำคัญอันนี้สำคัญมากนะครับตึกไปแล้ว วู้ดีนาตาเล่ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ดีนาตาเล่โอเคเลยครับ น้องจิมมี่เนี่ยที่ทำทีม full พรีเมียร์ลีกอยู่นะ จะได้ตัวฮีโร่พรีเมียร์ลีกแจ่มๆหรือเปล่านะครับ กับแพ็คฮีโร่อันนี้นะมา สดๆ yes ผมบอกแล้วว่าแพ็คนี้มันดี หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนแคปเดวิล่าเลยน้องชาย เท่านั้น ตัวเดียวเท่านั้นแคปเดวิล่าเท่านั้น ตัวอื่นอย่าไปมองตัวเลขตัวเลขมันก็แค่ตัวเลขมันก็แค่ตัวเลขเชื่อพี่ดิแคปเดวิล่าโนหนึ่งนะครับแจ่มมากนี่ผมอยากได้มากเลยตัวเนี้ย โอ้โหแคปเดวิล่า อันนี้แหละที่เราอยากจะเห็นจากการทำแพ็คฮีโร่อันนี้นะครับ เมื่อกี้แคปเดวิล่า keep going keep going ไปต่อเลยนะที่ลูซิโอเลยนะขอให้ได้ตัวดีๆครับ let's go ชาโลทิสมา โอ้โหคีเวลมา save the day ไว้นะโอ้โหอันนี้ไม่ค่อยดีเลยครับ ไม่ปฏิวิตไปแล้ว yes yes อันนี้แหละของจริง โอ้โห แล้วมันมีโอโคชากับแคปมาในอันเดียวกันเนอะเพื่อนๆ ดีจริงเห็นไหม สองรอบแล้วนะ อันนี้ดีมากครับ แคปแม่งอยู่ใน rotation ด้วยแคปมันอยู่ใน rotation ด้วยเปิดทุกคนเปิด รออะไรกันอยู่ทำไมผมไม่มาได้บ้างวะ ผมไม่น่ารีบเปิดเลยมันเพิ่งมาไง มันเพิ่งเอาเข้าใส่มาหรือเปล่านะครับ สุดยอดนะครับ แคปมาอีกแล้วนะ นี่คือของนนพิษนะครับ 87 Base All World Cup Hero Player Pick นะ ต้องได้ตัวดีๆแล้วแหละนะครับ นนพิษไปแล้ว มา ไม่ <laughs> เมื่อกี้ผมลุ้นตัวท้ายๆนะแม่งน้ำเงินน้ำเงินแบบมองแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบอย่างนี้เลย นะครับ โอ้โห ซึม <laughs> โอ้ my god ถ้าเป็นผมผมก็เอามาเกรดนะ ผมก็เอามาเกรดเอ้ยมาเกรดมันก็เก่งแหละ แต่ว่ามันไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ ไม่รู้ว่าจะลงทีมของนนพิษได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ แต่มันก็ใช้งานได้ครับตัวนี้ ผมเคยใช้อยู่ใน rtg เล่นกองหลังโหดอยู่ลูซิโอยาย่ามา อันนี้แหละนะครับขอให้โชคดีครับ <laughs> โอเค อันนี้ได้อยู่โคโดบาเก่งครับ มันมีให้เลือกระหว่างโคโดบากับโดโนแวนนะครับ แค่ 2 ตัวนะ แต่ผมคิดว่าโคโดบาจะใช้งานง่ายกว่านะครับ คือมันเอาลงกองหลังมาเล่นได้เลยนะครับ ราคาค่อนข้างโอเคเหมือนกันนะครับสำหรับโคโดบาแจ่มเลยแจ่มเลยตัวนี้ 87 Base All World Cup Hero Player Pick นะ อันนี้ชัดมากเลยอ่ะ น้องน่าจะซื้อ Discord ในตัวไว้นะ หูสวยมาก ชัดเหมือนของตัวเองเลยอ่ะ ขอให้โชคดีครับยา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 ตู้เล่ โอ้สโมลาเล็กอะไรที่โอนเจ็บช้ำไม่มันดีนะเนี่ยได้ตัวเดียวกับผมเลยเย้ ตัวมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมให้ตัวซ้ำมาสถิติดีที่สุดยังเป็น cap อยู่นะครับไม่แน่ใจว่าอันที่เท่าไหร่แล้วนะอาจจะถึงอันที่10ได้แล้วมั้งเนี่ยนะครับก็ขอให้ได้ดีๆนะ lucky number ต้องมาแล้วแหละจังหวะนี้นะครับไป ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยครับกิวรัวแต่ว่า มันก็ไม่เจ๊งเท่าไหร่นะสำหรับ อเดบี้เปเล่ปาร์คที่ซองมัสเคลาโน่นี่คือใช้งานได้3ตัวเลยของน้องเบบี้ซิปปี้นะครับยังไงก็ขอให้ได้ตัวดีๆนะเอาไปแล้วมา โอ้โหโคชาแจมแจม yes โอโคชามาเป็นรอบที่2ของวันนี้แล้วนะแต่รอบก่อนที่โอโคชามาเนี่ยโอโคชาบวก cap ด้วยไงแต่รอบนั้นเขาเลือก cap ไปเนี่ยโอโคชาตัวนี้เกือบล้านเหมือนกันนะครับแต่มากตัวนี้นะครับโอ้สุดยอดดีใจด้วยนะครับพร้อมแล้วก็จัดได้เลยมา โอ้ย ตกใจนิดนึงนะครับเมื่อกี้มันแหลกๆอยู่ <laughs> ดีนาตาเล่บากิซิโอโคโดบาโดโนแวนคอยเลอร์นะครับเป็น ตัวใช้งานทั้งนั้นเลยนะเอาจริงใช้งานได้เกือบทุกตัวเลยในนี้นะครับขึ้นอยู่ว่าขาดตำแหน่งไหนนะครับสำหรับ SGCH ราคาแบบ base มาประมาณ 200,000 นะถ้า 200,000 ก็มีโดโนแวนโคโดบาดีนาตาเล่นี่น่าจะเกิน 200,000 หมดเลยนะครับโอเคครับเพื่อนๆสำหรับคลิปเปิดแพ็ค 87 Base of FIFA World Cup Hero Player Pick ก็ขอจบลงที่ตรงนี้นะยังไงเพื่อนๆอย่าลืมลองมาทำ SBC อันนี้นะผมว่ามันแจ่มจริงๆนะมันมีตัวที่ค่อนข้างใช้งานได้เยอะต่อให้มันเจ๊งอ่ะมันก็ยังได้แบบโคโดบาดีนาตาเล่มาคิซิโออะไรพวกนี้ซึ่งเป็นตัวที่สามารถใช้งานจริงๆในทีมของเพื่อนๆได้แน่นอนนะครับและราคาก็ไม่แพงมากจนเกินไปด้วยนะสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆผมก็ต้องขอฝากสปอนเซอร์ของคลิปนี้นะก็คือร้าน FIFA Cheap Coins นั่นเองถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะทำ SBC Hero Player Pick อันนี้แล้วการไม่พอคอไม่พอเนี่ยสามารถติดต่อเข้าไปที่ร้านได้เลยนะแล้วก็อย่าลืมแจ้งกับทางร้านด้วยนะครับว่ามาจากเพจ Bigjewfifa ก็จะมีลดพิเศษเพิ่มเข้าไปอีก 5% ด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกยังไงช่วยกดปุ่ม Subscribe ให้ผมหน่อยนะตอนนี้ผมกำลังอยู่ในเส้นทาง Road to 10,000 Subscribe อยู่นะเพื่อนๆช่วยพาผมไปหน่อยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับเพื่อนๆสวัสดีครับ